สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะวันนี้พี่อังขอเสนอกุหลาบจ้าโรสโรสนี่จ้ะกุหลาบเอ่อพันธุ์นี้ไม่มีหนามนะคะ ดูลำต้นของเขาแข็งแรงมากๆอันนี้คือ เสียบกิ่งนะคะ ลักษณะใบของเขานี่ค่ะมีรูด้วยอันนี้ไม่ใช่ลายเขานะคะเป็นรูจากน้องหนอน ชินเมโจไดนี่ค่ะใบของเขาค่อนข้างจะใหญ่นะคะ แล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปี ชอบดินนะคะดินที่เอ่อมีแกบมะกาบมะพร้าวไม่ใช่แกบค่ะกาบมะพร้าวใยมะพร้าวสับเยอะๆอย่างนี้นะคะ ลำต้นของเขาจะแข็งมากค่ะแข็งแล้วก็ตรงแล้วก็สะอาดสะอ้านมากไม่มีหนามนะจ๊ะแต่กิ่งง่ายมากๆแล้วก็ดูแลง่ายมากๆนะจ๊ะลักษณะใบเขาก็จะเป็นนี้เห็นไหมคะ ก็จะมีใบเสียๆด้วยแล้วก็มีหนอนด้วยวันนี้ขออนุญาตถ่ายนะคะพี่อังเพิ่งเข้ามาค่ะ ช่วงนี้ฤดูฝน ดูก้านเขาสิคะตรง <laughs> พันธุ์นี้ไม่นิยมเอาไปทำชานะคะนิยมตัดดอกนะคะตัดดอกขายหรือตัดดอกไปตกแต่งต่างๆนะจ๊ะลักษณะดอกเขาก็จะเป็นสีแดงสด ออกเลือดนก เข้มๆนะคะหลังใบก็จะเป็น ลายๆอย่างที่พี่อังให้เห็นนี่เลยค่ะเป็นลายอ่อนๆนะคะแล้วก็กลีบใบก็จะค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็ไม่มีหนามนะจ๊ะและดอกของเขาก็จะซ้อนกันค่อนข้างเยอะแล้วก็อยู่ได้นานด้วยนะคะอยู่นานมากอยู่หลายวันเลยค่ะดอกของเขาจะสดอย่างนี้แล้วก็เลี้ยงง่ายๆปลูกก็ง่ายเลี้ยงก็ง่าย จะตอนหรือว่าเอาไปทาบกิ่งหรือปักชำก็ได้นะคะแต่ถ้าปักชำพี่อังขอแนะนำว่าให้เอ่ออย่าให้ดินมีเชื้อราเขาก็อยู่ได้ค่ะไม่อย่างนั้นก็ต้องอบนะคะเอาใส่แก้วหรือว่าแก้วแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นพลาสติกแล้วก็กรรมวิธีก็คือปักชำแล้วก็มัดปักถุงคืออบเขานั่นแหละค่ะ อันนั้นนะรอดรอดค่อนข้างรอดแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าดินเขาไม่มีเชื้อรานะคะถ้าเกิดจะปักชำนะจ๊ะส่วนใหญ่เขาก็จะตัดแล้วก็ทาบกิ่งเนาะ นี่ค่ะดอกของเขาจะสดๆอย่างนี้เลยถ้าอ่อนๆใบเขาก็จะเป็นขอบๆเป็นม่วงๆอย่างนี้นะคะถ้าเกิดออกมาตอนอ่อนๆนะคะ ดอกของเขาก็สวยมากอะค่ะ และมันดีตรงที่ว่าเขาสะอาดสะอ้านเขาไม่มีหนามไม่มีอะไรให้เราเจ็บเนาะ ดอกที่เสียๆอย่างนี้จริงๆต้องตัดนะคะตัดกิ่งเขาเลยไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเชื้อราตัดเดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ให้เป็นพุ่มๆจะสวยมากๆเลยค่ะแต่อันนี้ก็ยังไม่เป็นพุ่มเท่าไหร่นะจ๊ะวันนี้กับพี่อังเลดบาคาร่านะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยแล้วก็หวัดทั้งหลายในหน้าฝนนี้นะจ๊ะ